จ๊อก ซองวอน แถลงข่าวแนะนำสินค้าครั้งที่ สี่ จ๊อก ซองวอน นำเข้าผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าปัจจุบัน ในเรื่องความใส่ใจต่อสุขภาพ ซึ่งน้ำมันสนเข็มแดงสามารถช่วยในเรื่องระบบเลือดให้หมุนเวียนได้ดี นอกจากนี้ยังมีการแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมความงามนำเข้าจากประเทศเกาหลี แบรนด์ RESUYEON โดยมีผู้บริหารเจ้าของแบรนด์สินค้าบินตรงจากประเทศเกาหลีใต้ มาร่วมขึ้นเวทีแถลงข่าว และร่วมเซ็นสัญญาระหว่างคุณลีมิยอน ซี อี โอ บริษัท รีซูยอน จำกัดประเทศเกาหลีใต้ และคุณจินซอนคิม ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์สินค้า ปิดท้ายงานแถลงข่าวครั้งนี้ยังได้มีการเปิดตัวศิลปิน จุกสามารถพึ่งกิจ ซึ่งเป็นศิลปินเบอร์แรกในเครือของบริษัท จ๊อก ซองวอน ประเทศไทยจำกัด มาสร้างสีสันขึ้นร้องเพลงบนเวที ในซิงเกิล ไปชีกัน
지금 태국은 그 여름이잖아요.
อืม
항상, 그러니까 항상 여름이잖아요.
อืม
어. 그럼 항상 여름인 사람들은 어떻게 되냐면 땀도 많고 배출도 많고 이런 사 람들이기 때문에
อืม อืม
쉽게 말하면 끈적거리거나,
อืม
어, 그다음에 이게 그 뭐 끄급하거나 답답하거나 이런 걸 쓰시면 안 돼요, 사실은.
อืม
근데 우리 게 끈적거리지도 않고 답답하지도 않아요.
เอ่อของเรานี่นะครับเอ่อแบรนด์ดีซูยอนนะครับคือความหมายว่าลีก็รีแผลสู้ความหมายว่าเป็นน้ำนะครับแล้วก็ยอนแปลว่าก็เลยน้ำเลยไงครับผมแล้วเอ่อถ้าเมืองไทยเมืองไทยคือเป็นอาการโลนตะโลนนะครับเอ่ออาจจะบางคนเป็นเอ่อน้ำลายหรืออย่างนี้ก็งาเยอะเอ่อบางคนนะครับหรือเป็นเหนียวเหนียวไขมันนะครับแต่ของเรานี้ใช่ของเรานะครับเอ่อรู้สึกเบาๆแล้วก็รู้สึกสดชื่นตลอดครับผมจนอยากให้แนะนำครับผม
이게 저희는 어, 저희 한국은 그 연예인들도 물광 피부에 그 연연을 해요. 어, 피부가 좋은 게, 그러니까 한국은 피부가 대세거든요.
อืม
여기 태국도 피부가 대세인가요?
네 맞습 니다.
맞 아요?
네, 네.
어, 그 피부를 되돌려 드릴 거예요.
อืมอืม
본인들한테.
ถ้าใช่ของเราเหมือนผิวนะครับเหมือนสภาพเป็นกับตัวลบอายุสิบปีได้ครับผม
วันนี้ได้มีเกียรติจากบริษัทรีเซยองเกาหลีมานะคะ บินตรงมาเซ็นสัญญาระหว่างประเทศประเทศไทยเรากับเกาหลีนะคะค่ะ ก็เป็นโอกาสของคนไทยด้วยค่ะ ได้ใช้สินค้าที่ดีๆนะคะ ได้บอกต่อคนไทยด้วยค่ะ ตอนนี้จุดเด่นของเราก็จะมีถ้าเครื่องสำอางก็จะเป็นรีเซยองนะคะ ถ้าเป็นอาหารเสริมก็จะเป็นฮอกเก็ตนามูค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ช่วยระบบตับของเราก็เป็นโอกาสที่คนไทยจะได้ใช้ด้วยค่ะ สินค้าของบริษัทจ๊อกซองวอนนำเข้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สุขภาพเราทั้งหมดก็คือระบบเลือดในร่างกายนะคะ สินค้าตัวนี้ช่วยป้องกันไขมันในเลือดค่ะ คนไทยใช้สินค้าน้ำมันสนเข็มแดงจ๊อกซองวอน รหัสของสมาชิกที่ซื้ออยู่ก็เป็นหลักหลายหมื่นค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็ตอบโจทย์ช่วงนี้ก็คือสุขภาพนะคะ สุขภาพไม่ดีระบบเลือดไหนจะเป็นไข้หวัดใหญ่บ้างอะไรบ้างก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องจุก ซึ่งเป็นศิลปินเบอร์แรกของบริษัทจ๊อกซองวอนด้วยนะคะ ที่มาช่วยในงานแล้วก็มาร้องเพลงให้แขกผู้มีเกียรติฟังด้วยค่ะ ฝากสินค้าน้ำมันสนเข็มแดงจ๊อกซองวอนและฮอกเก็ตนาโม รวมทั้งเครื่องสำอางก็รีซียอนค่ะ ช่วยฝากบอกต่อด้วยนะคะ ผู้ที่สนใจที่จะติดต่อนะคะ เชิญที่บริษัทจ๊อกซองวอนนะคะ ซอยเจ็ดรัชดาค่ะ